แม่ หนูบอกแล้วไงว่าอย่าชักช้า นี่หนูวนรถสองรอบแล้วยังไม่เจอแม่ยืนรอหนูอยู่เลย แล้วทุเรียนหนูแม่ได้ซื้อไหมเนี่ย
แม่ลืม
แม่ แค่นี้แม่ยังลืมเหรอ แม่ทำให้หนูเสียเวลามากเลยนะ แม่รู้ไหมว่าเวลาของหนูมีค่ามาก เสียเวลา ร้อนก็ร้อน
ลูกคะ โอ้ อ้าว
แม่เร็วๆหน่อยสิ รถคันหลังเขาตามมาแล้วเนี่ย
อ๋อจ้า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 
แม่แล้วแม่อย่านานนะเดี๋ยวหนูไปซื้อกาแฟรอ
ได้จ้ะลูก
แล้วถ้าหนูซื้อกาแฟเสร็จแล้วแม่ต้องซื้อของเสร็จแล้วนะ
ได้จ้ะลูก
แม่แล้วแม่อย่าลืมทุเรียนหนูนะ
โอเคค่ะลูก ได้หมดเลยค่ะ
เอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละเดี๋ยวไปเอารถมาดีกว่าลูกเพราะว่าของมันเยอะเดี๋ยวแม่รอตรงนี้
โอเคจ้ะแม่
มามาเอาของมา
งั้นเดี๋ยวหนูมานะแม่
จ้า เอ้าสมศรีใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ค่ะ
จำเราได้ไหมอะ
อ๋อที่อยู่ข้างบ้านกัน
ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์เพราะว่ามีปัญหาเป็นยังไงบ้าง
มีปัญหานิดหน่อยอะแต่ว่าก็เคลียร์ๆกันได้แล้วล่ะตอนนี้ก็สบายขึ้นนะจ๊ะ
อืม โอ้ดีแล้วเออแล้วลูกสาวเธอเป็นยังไงบ้างอะโอ้ส่วนลูกสาวฉันนะตอนเนี้ยน่ะเรียนจบต่างประเทศแล
อืม โอ้โห้ดีจัง
วแล้วก็มาเป็นเจ้าของธุรกิจเปิดกิจการเองแล้วลูกเธอล่ะ
หรอ อ๋อลูกสาวเราอะไม่ได้เรียนต่อหรอก
อื
พอดีทำงานอยู่โรงงานน่ะ
ม โอ้ตายจริงน่าสงสารจังเลยเออเนี่ยลูกสาวฉันน่ะซื้อบ้านแถวทองหล่อแล้วนะ เนี่ยกำลังรอลูกสาวมารับ
เหรอจ๊ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะลูก
มาแม่เดี๋ยวหนูเอาไปไว้ที่รถ
เอาไปไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวแม่อยู่คุยกับน้าเขาก่อนแป๊บนึง
งั้นหนูไปรอที่รถนะคะ
อ่ะรอที่รถก่อนลูก เนี่ยที่ลูกฉันไม่ได้เรียนต่ออ่ะเพราะว่าตอนนั้นฉันน่ะป่วย
อืม
จริงๆแล้วอ่ะเขาก็สอบติดมหาลัยชื่อดังนะแต่ฉันน่ะบอกให้เขาไปเรียนเขาก็ไม่ยอมไปบอกว่าอยากออกมาทำงานแล้วก็หาเงินมารักษาฉันน่ะ
โอ้
แล้วก็ที่เขาไม่ยอมซื้อบ้านเป็นของตัวเองทั้งๆที่เขาซื้อได้นะเพราะว่าเขาไม่อยากจะปล่อยฉันอยู่บ้านคนเดียวกลัวแม่จะป่วยแล้วก็เหงาอยู่คนเดียวน่ะ
แม่ หนูบอกแล้วไงว่าอย่าชักช้า นี่หนูวนรถสองรอบแล้วยังไม่เจอแม่ยืนรอหนูอยู่เลย ไม่รู้ทำอะไรนักหนา แล้วทุเรียนหนูแม่ได้ซื้อไหมเนี่ย แล้วนี่ใครเนี่ย
แม่ลืม
แม่ แค่นี้แม่ยังลืมเหรอ แม่ทำให้หนูเสียเวลามากเลยนะ แม่รู้ไหมว่าเวลาของหนูมีค่ามาก เสียเวลา ร้อนก็ร้อน
ลูกคะ โอ้ อ้าว
ฉันว่านะ
อะไรของ
อย่างน้อยอะลูกฉันก็เป็นเด็กดี น่ารัก แล้วก็ช่วยฉันถือของดูแลฉันด้วย
เอาผสมเลยผสม
อ่ะ ไหวไหมลูกอ่ะ ที่สำคัญน่ะ ลูกฉันไม่เคยพูดจาไม่ดีกับฉันเลย ไปแล้วนะ เราก็หวังว่าเราคงไม่เจอกันอีกนะ
อ้าว ตายแล้ว